ห้า สิ่ง ที่จะทำให้ บทพูดดีของเรา การพูดดีๆของเรา นั้นเป็นจริงง่ายขึ้น มาฟังกันว่ามีอะไรบ้าง ง่ายๆเลย หนึ่งก็คือความเชื่อค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม คุณจะต้องมีความเชื่อ รู้สึกเชื่อมั่นก่อนนะคะ ในเพจของเปานะคะ ก็จะมีการสอนเรื่องการฝึกจิตแข็งนะคะ ซึ่งจิตเนี่ยเป็นอะไรที่มนุษย์ทั่วไปมองไม่เห็นนะคะ ขนาดเปาเนี่ยยังแบบว่า ก็ไม่ได้ทุกครั้ง แต่ว่าสัมผัสได้ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน มันเป็นอย่างไรนะคะ แต่ถ้าคนที่ สัมผัสไม่ได้ มองก็ไม่เห็น ต้องใช้ความเข้าใจ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากกว่าความเข้าใจนั่นก็คือความเชื่อ เราจะต้องเชื่อก่อนค่ะ อ่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ฟังวันนี้ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้ ลองทำดูก่อน ลองพูดดูก่อนสักอย่างหนึ่ง สักเรื่องหนึ่ง ดูซิมันจะเป็นจริงไหม อย่างที่เป็นอยู่เนี่ย อย่างที่บอกอยู่เนี่ย ใช่จริงไหม แล้วค่อยเชื่อ เพราะว่าเมื่อเราเชื่อแล้ว เราจะทำได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น การฝึกจิตแข็ง คุณปอบอกว่าง่ายมากเลย มันต้องง่าย ง่ายแน่ๆ เราจะต้องลงมือทำ และมันจะต้องเป็นจริงแน่ๆ เมื่อเรามีความเชื่ออย่างนี้ สมองก็สรรหาวิธีการที่จะง่ายเพิ่มขึ้น และก็จะมีพลังในการฝึก แล้วก็จะทำสำเร็จได้ง่ายมากนะคะ แต่ถ้าคิดว่ามันยาก มันทำไม่ได้หรอกนะคะ คุณก็หมดพลัง และมันก็ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้เป็นไปได้เลย เพราะว่าคุณไม่เชื่อนั่นเอง สอง ก็คือความรู้สึก อ่า ความรู้สึกแบบไหนเหรอคุณเปาที่มันเป็นจริง อ่า ความรู้สึกที่เป็นจริงก็คือรู้สึกอย่างไรได้อย่างนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันกำลังถูกลอตเตอรี่แล้ว รู้สึกบ่อยๆ สักวันคุณก็จะรู้ คุณก็จะได้สัมผัสความรู้สึกนั้น ก็คือถ้าเราอยากอะไรแบบไหนให้เราเข้าไปเป็นความรู้สึกนั้นแล้วอะค่ะ อ่า ความรู้สึกของคนเนี่ยไม่ได้แยกแยะว่าอดีตปัจจุบันสมองก็เหมือนกันนะคะ เขาคิดเขาอ่ะสมองกับหัวใจของเราเนี่ย จิตกับใจของเราเนี่ยจะรู้แค่ปัจจุบันเท่านั้นนะคะ เราพูดว่าฉันสุขภาพดี แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เรามีสุขภาพที่ดีแล้ว เราแข็งแรงแล้ว เรามีความสุขแล้ว รู้สึกอยู่ตอนนี้ และมันก็จะเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเผลอรู้สึกไม่ดีซ้ำๆ อดีตมันผ่านไปแล้ว อย่าเอามาคิดซ้ำ รู้สึกซ้ำเด็ดขาด เพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นอีก หากเราเคยผิดหวังจากชายใดหญิงใด รูปแบบใดมองเขาเป็นคนแบบไหน ก็อย่าไปเอามาคิดซ้ำ อย่าไปเอามาใส่ไว้ในใจนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็คุณอาจจะเจอผู้หญิงและผู้ชายแบบเดิม สาม ท่าทางของเรานั่นเอง อ่า ทำให้เซลล์ทั้งหมดในร่างกายของเรา อวัยวะทั้งหมดของเรา มันตื่นเต้นไปด้วยกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มันจะไม่ใช่แค่แบบว่า ฉันมีสุขภาพดี <laughs> มันจะไม่ใช่แบบนี้ เพราะว่าแบบนี้คือความรู้สึกเป็นไงคะ ความรู้สึกว่าฉันเนี่ยยังไม่สุขภาพดี มันจะเป็นไปได้เหรอ นี่คือความรู้สึกแบบนี้ แต่ถ้าเราจะต้องการรู้สึกว่าเรานั้นสุขภาพดี เราจะต้องแบบว่า ฉันรู้สึกว่าฉันสุขภาพดี ฉันดีใจมากเลย ฉันสุขภาพดีมากขึ้นทุกวัน ใครๆก็บอกว่าผิวพรรณฉันเปล่งปลั่ง ฉันสดชื่นมากๆเลย ฉันสดชื่นจริงๆเลย มันจะต้องแบบซึมเข้าไปข้างในในทุกเซลล์ในร่างกายไปเลยนะคะอ่าใช้ในการทำงานได้ไหมปอก็ใช้ในการทำงานเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น ปอเป็นตัวแทนขายอสังหา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาปอไปขายเนี่ยปอก็จะต้องคิดดีไว้ก่อนอ่าเราจะต้องอ่าสร้างจิตแข็งของเรานะคะ ให้ปกป้องไม่ให้แบบว่าคลื่นความคิดหรือความรู้สึกลบๆ หรือพลังพลังงานลบๆเข้ามาไม่ได้ในช่วงที่เราไปทำงานสำคัญนะคะ และก็และก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยปอก็จะเปิดเพลงเต้นรำเออราวกับว่าฉันนั้นปิดการขายได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนะคะอุ๊ยตื่นเต้นเหมือนมีแบบมีความสุขเหมือนมันจะได้มาแล้วนะ อะไรอย่างนี้ ความรู้สึกแบบมันได้แล้วอ่ะมัน ความรู้สึกเหมือนตอนที่เรากำลังเฉลิมฉลองอ่าเวลาเรา ทำงานสำเร็จเราก็แบบดีใจโห่ร้องอาจะคุณจะกระโดดตื่นเต้นอะไรก็ได้สวมบทบาทสวมความเป็นตรงนั้นไปเลยอะไรเงี้ยนะคะ ออกท่าออกทางนะคะเรายิ่งอยู่คนเดียวอาอาบน้ำตอนเช้าดูที่หน้ากระจกชมตัวเองไปเลยนะคะ เธอเก่งจังเลยเบาอ่าเธอทำได้อีกแล้ววันนี้เธอเยี่ยมจริงๆเธอสุดยอดไปเลยฉันเชียร์เธอค่ะ เต็มใจเต็มหัวใจหัวใจพองโตไปเลยอะไรอย่างนี้ สี่ก็คือการคิดภาพดีๆให้ตัวเองนะภาพที่เราคิดซ้ำๆตอนตื่นเช้านะคะเคยทำวิดีโอดึงดูดเงินไปให้เพื่อนๆดูแล้วเสกเงิน คิดภาพดีๆเกี่ยวกับมีเงินเพิ่มขึ้นทำอย่างไรนะคะอย่างเช่น เห็นเงินเต็มกระเป๋าในตอนเช้า ผู้หญิงเราเนี่ยก็จะมีกระเป๋าใบใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหมคะทีนี้เราจำรูปร่างลักษณะของกระเป๋าเราได้นะคะเราแค่เห็นเงินในกระเป๋าเต็มกระเป๋าทุกๆเช้านะคะแค่นี้นะคะคิดซ้ำๆคิดบ่อยๆนะคะคนที่ปรารถนาจะมีสุขภาพดีเหมือนกันเวลาตื่นเช้าขึ้นมาให้คุณคิดออย่างเช่น คิดว่าจะโพสต์รูป ตัวเองหุ่นดีๆเป็นรูปโปรไฟล์ในรูปถัดไปยังไงดีนะอะไรเงี้ยนะคือวิธีง่ายๆเลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเมื่อก่อนตอนที่บอยังไม่เข้าใจเรื่องแบบเนี้ยบอก็ทำบ่อยแล้วทีนี้มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเฮ้ยเราเคยคิดว่าเราอยากจะถ่ายรูปที่ตรงนั้นที่ตรงนี้แบบนี้แบบนั้นนะคะและมันก็เกิดขึ้นจริงการคิดภาพดีๆให้กับให้กับตัวเองนั้นสำคัญมากนะคะเพราะว่าสมองเขาคิดว่านั่นน่ะ กำลังเกิดขึ้นแล้วนั่นน่ะเรื่องของเราอ่ ในเมื่อเขาทำอย่างนั้น เราก็ตามน้ำไปเลยนะคะ เราคิดว่าเราเป็นคนสุขภาพดี เราก็คิดแต่แบบให้มันสุขภาพดี อย่างเช่นเหมือนที่เราช่วยน้องคนหนึ่งที่มือเขาขยับไม่ได้ เราก็บอกน้องเขาไปเลยว่า ตื่นเช้าขึ้นมาตอนเช้าๆนะคะ นอนหายใจเข้าออกช้าๆ ก็คือการทำสมาธิสัก ห้าถึงสิบ นาที แล้วหลังจากนั้นให้คิดภาพ หรือถ้าแบบว่าทำสมาธิยังไม่เป็นทันทีที่รู้สึกตื่น ให้คิดภาพเกี่ยวกับตัวเองทันที ว่าเรากำลังขยับ เรากำลังขยำ เรากำลังซักผ้า เรากำลังช่วยแม่แกะมะขาม อ่า เรากำลังสะบัดมือเล่นนะ ในขณะที่แบบว่ามือมันขยับไม่ได้นี่แหละ แต่ แต่มันได้ผลจริงๆ ก็คือน้องเขาคิด อ่า เขาคิดไม่กี่วันเองนะ แต่ด้วยความที่เขาไม่ได้มีความกังวลสงสัยใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ เขาไม่มัวกังวลสงสัย นี่คือหลักสำคัญเหมือนกัน คนที่ฝึกสมาธิเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณมัวแต่กังวลสงสัยไม่ลงมือทำ คุณก็ยากที่จะประสบความสำเร็จในการฝึกสมาธิ คุณจะต้องคิดว่า ทำได้ ฉันทำได้ มันทำได้ไม่ยากหรอก คุณเปาก็บอกอยู่ว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญนั้นก็แค่ การหายใจเข้าออกช้าๆนะคะ เมื่อเราคิดว่าเราทำได้ คิดได้ง่าย และเราเห็นภาพชัดเจนว่าเฮ้ยฉันกำลังนั่งสมาธิอยู่ที่สวนหลังบ้านอย่างสงบมีความสุขแน่นอน สิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นกับเราค่ะ อย่าลืมฝึกจิต แข็ง หรือทำจิตใจให้มันเข้มแข็งนะคะ คำพูดของคนอื่น ความรู้สึกของคนอื่น ภาพของคนอื่น ไม่ใช่ของเรานะคะอ่าอย่างเปาเนี่ยเป็นคนที่แยกแยะความคิดคลื่นความรู้สึกหรือคลื่นความคิดหรือภาพของใครที่มาที่เปาเนี่ยเปาสามารถจะแยกได้ว่าอันนั้นไม่ใช่ของเรานะคะซึ่งเมื่อเราแยกได้จิตใต้สำนึกก็เข้าใจนะคะ ตัวเราเองก็รับรู้ทีนี้เมื่อมันรู้แล้วมันก็ง่ายแต่สำหรับคนทั่วไปก็อาจจะยังแยกไม่ได้นะคะแต่ว่าให้ยึดมั่นให้เชื่อมั่นในความคิดและความรู้สึกที่ดีเท่านั้นของตนเองไว้ก่อนแล้วก็ระวังคำพูดของคนอื่นรอบๆข้างอ่ะสมมุติว่าเรา ยังเป็นร่างกายที่ขี้โรค ไม่ค่อยสบายบ่อยเวลาใครเจอก็แบบทำไมเธอผอมจังเลยเธอดูไม่แข็งแรงเธอดูแย่ลงนะอะไรอย่างนี้ไม่ต้องไปสนใจนะคะเราเห็นตัวเองเป็นอย่างไรในอนาคตในเดือนหน้าในปีหน้า ภาพนั้นคือสิ่งสำคัญที่สุดคำพูดของเขาก็คือของเขาความรู้สึกของเขาก็คือของเขานี่คือหลายๆคนคิดว่านั่นแหละเป็นกรรมของเขา เราวันนี้คือผลจากความคิดคำพูดความรู้สึกการกระทำความเชื่อ ที่ผ่านมาแล้วในอดีต เมื่อวานอะไรอย่างนี้ แต่บางคนเกิดขึ้นเร็วมาก <laughs> เพิ่งพูด เอ่อ เมื่อตอนเช้าตอนเย็นเป็นแล้วนะคะ แต่การพูดตอนนี้นาทีนี้วินาทีนี้คือเรากำลังจะเป็นอย่างนั้นในในเร็วๆนี้ในชั่วโมงถัดไปในพรุ่งนี้ในมะรืนนี้ในเร็วๆนี้นะคะมันคือการสร้างอนาคตของเราด้วยคำพูดของเราเองคำพูดมีผลต่อชีวิตจริงๆค่ะ ตอนที่ฝึกพูดใหม่ๆเนี่ยอาจจะเผลอพูดไม่ดีอยู่หรือว่าพูดไม่ดีหลุดออกจากปากไม่เป็นไรนะคะให้รีบแก้นะคะเพราะเป็นบ่อยเหมือนกันแบบว่าพอเจอเพื่อนเพื่อนบอกอืมช่วงนี้อวบจังเลยก็เผลอพูดอืมอ้วนขึ้นช่วงโควิดนะอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยเออนะเผลออยู่เรื่อยนะคะแต่ว่าทันทีที่เราเผลอเนี่ยเราก็รีบพูดกลบคำไปเลยนะปิดคำคำนั้นไปเลยว่า เออแต่ว่าช่วงนี้ก็ลดลงมาแล้วแหละ สองขีดสามขีดอะไรก็ว่าไป <laughs> เอาที่สบายใจนะให้รู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างนี้เท่านั้นนะคะไม่มีการแบบว่าให้เรานั้นดูแย่ลงรู้สึกแย่ลงนะคะเมื่อเรารู้สึกดีขึ้นเนี่ยเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยมันก็เป็นไปตามมันเป็นไปตามเรานะเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยเขามีสติปัญญามีหน้าที่มีทุกอย่างแบบที่เราเราพูดเราเป็นอยู่นี่แหละเราเราพูดอย่างไรเราเรารู้สึกอย่างไรข้างในเราก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็ข้างในเนี่ย ออกมาเป็นข้างนอก โชว์ให้คนใครๆเขารู้ว่าเรานั้นเป็นอย่างไร สรุปห้าอย่างคือห้าสิ่งที่จะทำให้คำพูดดีๆเกี่ยวกับตัวเองของเรานั้นเป็นจริง หนึ่ง ความเชื่อเราจะต้องเชื่อว่าเราทำได้เราเป็นอย่างนั้นแน่นอน สอง ความรู้สึกเราจะรู้สึกเหมือนตอนที่เรานั้นได้เป็นแล้วนะคะ สอง เรารู้สึกเหมือนตอนที่เราได้เป็นอย่างนั้นแล้วอ่าเราสวยแล้วเราแข็งแรงแล้วเราสุขภาพดีแล้วอ่าเรารวยขึ้นแล้วเรามีเงินสดมากขึ้นแล้ว สองก็คือความรู้สึก คุณอยากเป็นใครคุณอยากเป็นแบบไหน ความรู้สึกตอนที่ได้เป็นแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไรคุณเริ่มเป็นตั้งแต่ตอนนี้วินาทีนี้เดี๋ยวนี้ สามท่าท่าทาง เราอย่างเปาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเปาทำงานหนักแล้วก็เจอแดดหนักจัดจนแบบว่ามันรู้สึกหมดแรงนะคะแต่เราจะไม่ยอมเป็นคนคนนั้นนะ ว่าตอนนี้วันนี้ฉันทำวิดีโอฉันก็ต้องมีพลังสดใสและก็รู้สึกสดชื่นเหมือนเดิมเหมือนปกติอย่างที่ฉันเป็นนะคะรับรองได้วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ คิดภาพดีๆเกี่ยวกับตัวเองเข้าไว้อ่าภาพไม่ดีอย่าคิดนะคะโกรธแค้นเคืองใครอย่าไปคิดตบตีเขาเดี๋ยวเราจะโดนตบเอง <laughs> ระวังนะ ห้า ฝึกจิตใจให้เข้มแข็ง คำพูดและความรู้สึกของคนอื่นนั้นไม่มีผลต่อชีวิตของเรา เรา มนุษย์ทุกคนเป็นไปตามความคิด คำพูด ความรู้สึก ความเชื่อ การกระทำของตัวเองเท่านั้นนะคะ คนอื่นไม่มีผล คุณไปดูหมอ ถ้าคุณไม่เชื่อไม่มีผลนะคะ ไม่มีผลใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น มันขึ้นอยู่กับตัวเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นคนที่คิดดี พูดดี รู้สึกดี ท่าทางดี คิดภาพดี และมีความเชื่อมั่นอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อย่าลืมหยุดพูดคำที่ไม่ดีต่างๆนะคะ ห้ามพูดร้ายว่าร้ายต่อว่าตำหนิ คิดกับตัวเองในทางที่ไม่ดี จริงๆแล้วการคิดกับคนอื่นในทางที่ไม่ดีก็ไม่ดีเช่นกัน เพราะว่าสมองเราไม่ได้แยกว่าเฮ้ยกำลังว่าใครหรือเปล่า ฉันไม่รู้ ฉันนึกว่าว่าตัวฉันเขาจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราพูดดีไว้ก่อน พูดดีไว้เสมอนะคะ เห็นใครก็ชมไว้ก่อนนะคะ แต่ชมส่วนที่ดีจริงๆ ที่เขามีดีอยู่แล้วจริงๆนะคะ ให้ให้ให้ดูเป็นการจริงใจ